ก็โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับอยู่กับผม Da_MUSHROOM กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะครับผมเราอยู่ในเกม Roblox กับ MAP All Star Tower Defense นะฮะผมก็ All Star Tower Defense เนี่ย ตอนวันนี้มันดีปีใหม่ <laughs> วันนี้วันปีใหม่นะฮะ วันที่ 1 มกราคมนั่นเองที่ผมอัดอยู่ ได้มีการอัปเดตมาแล้วนะฮะ ก็คือเราเปิดกล่องของขวัญได้แล้ว แล้วก็มี map ใหม่มานะครับผม เดี๋ยวไปชม map ใหม่มาก่อน map ใหม่ที่มานะครับผมก็คือ map นี้ Magic Town นะฮะ เป็น map ของ Fairy Tail นั่นเองเนาะ แต่ผมยังเล่นไม่จบนะ ก็นั่นแหละฮะ ก็นะครับผมที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปเลยนะฮะ ก็คือของขวัญเปิดได้แล้วนะครับผมก็ได้สุ่มเอา 5 ดาวมาแล้วมาได้แล้วนะครับผมก็นะ นี่นะครับผมเดี๋ยวเปิด 4 ดาวอันนี้ก่อน สีเขียวนี้ได้มาจากการสุ่มนะครับผมสุ่มด้วยเงินเปิดนะครับ ด้วยการกด evo นะฮะ จะได้ตัวมาจาก Fairy Tail นะครับผมเป็นตัวใช้เวทน้ำแข็งอะผมไม่รู้ว่าเกรย์มั้งเกรย์ชื่อว่าเกรย์ นะฮะ แล้วต่อไปนะครับของขวัญอันนี้ได้มาจากการทำ quest รายวันนะครับ อันเนี้ย ได้มาจากการทำอันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ แต่ว่าไม่น่าได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเปิดเลย ได้เป็น จากนารูโตะนะผมจำชื่อไม่ได้ นั่นแหละฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผม นะ ตัวสุดท้ายเลย นี่นะฮะ กล่องของขวัญ5ดาวนะครับผม ได้มาจาก <laughs> ไม่ใช่ ได้มาจากการสุ่ม5ดาวนะครับผม โดยใช้เพชรเนาะ ได้เป็นโกจิต้านะฮะอ๋อยังหล่อเท่เลยว่ะ แคปหน้าจอไปก่อน ก็นั่นแหละครับผมนะ ก็ ไอโกจิต้าเนี่ยตัวเนี้ยไอโกจิต้าเนี่ย stat ก็ไม่ได้แย่เลยนะ แต่ว่าการโจมตีเท่าเรนโกคุเลยเนาะ ก็โกจิต้าเนี่ยต้องถ้าเราจะวางเนี่ย เราต้องวางโดย มี โกคูร่างอะไรก็ได้นะฮะ3-4 ดาว 5 ดาวได้หมดเลยนะครับผม แล้วก็มีเวจิต้านะฮะวางไว้ถึงจะวาง ไอโกจิต้าได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะ แอดมินเขาส่งมาเนาะใน Discord นะฮะ เป็นแบบนี้นั่นเอง โค้ดใหม่นะฮะ มีอยู่ 2 โค้ดได้ 300 เพชรนะครับ โค้ดแรกคือโค้ดนี้เลย โค้ดที่ 2 นะครับผมคือ our Happy New Year 2K21 นะฮะผม 2K21 นะฮะ ได้อย่างละ 150 เพชรเนาะ เดี๋ยวก็description เหมือนกันนะครับผมถ้าใครขี้เกียจพิมพ์นะฮะ ก็นั่นแหละครับ description เดี๋ยวไป รีวิวไอ้2ตัวนี้ก่อนนะฮะ ไปรีวิว3ตัวเลยแหละ เดี๋ยวไปรีวิวแล้วกันนะฮะ โอเคครับ ไปดูกันเลย ก็โอเคนะครับผมแล้วก็เข้าเกมมาแล้วนะฮะ ก็ นั่นแหละฮะ เรามาวางเกรย์ใช่ไหมมันชื่อว่าเกย์ใช่ไหม เกรย์นะฮะเกรย์จากเรื่อง Fairy Tail ใช้เวทน้ำแข็งนะฮะ ตีเป็น AOE เนาะ เอฟเฟกต์สวยอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู ใส่น้ำแข็งขึ้นมาเป็นค้อนเนาะ หล่อเท่เชงเชง โอ้ เริ่มมานะครับร่างแรกของเขาก็คือ damage 35 นะ อันนี้เลเวล1นะฮะ ระยะ 15 นะครับ แล้วก็ cooldown ก็ 5 วินั่นเองเนาะ อ่ะ โอเคนะครับผมเกรดต่อไป damage ก็จะเป็น 55 นะฮะ range จะกลายเป็น 18 แต่ cooldown ยังเท่าเดิมนะฮะ แล้วก็มีตัวหลุดมา 1 EA แต่ไม่เป็นไรนะฮะ โอเคนะครับผมร่างต่อไปใช้ 750 ดอลลาร์นะ 750 เหรียญ 750 บาท นั่นแหละฮะ บวก damage 26 แล้วก็บวก 3 range นั่นเอง สวยงามครับ Oh my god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  วางวาง วางวางไว้ก่อน นี่นะครับผม การโจมตี โอ้โอ้โอ้เสียงดังมาก การโจมตีของเกรย์ก็จะเปลี่ยนไปนะครับผม หลบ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  เกรย์จะเปลี่ยนไปนะฮะ กลายเป็นเหมือนแบบเรียกว่าอะไรเป็น ไม่รู้ดิ <laughs> ผมไม่รู้อะเหมือนเป็นทางผ่านนะครับผม ทางน้ำแข็ง ทางน้ำแข็ง ร่างต่อไปนะครับผมใช้ 1,500 เหรียญ 500 บาทนั่นแหละครับผม ลบ3 cooldown นะฮะ แล้วก็บวก 30 damage นี่ ก็เต็มแล้วนะครับผม damage level 1 damage max คือ 111 นะฮะ ถือว่าไม่ได้แย่นะสำหรับ 4 ดาว แต่ก็เบาไปหน่อยอะเนาะ แต่ว่ามันแลกมาด้วยแบบโจมตีเร็วนะ โจมตีเร็ว แล้วก็มี เรียกว่าอะไร แล้วก็เป็นน้ำแข็งด้วยนะ ถ้าสมมุติว่าไม่ตายก็จะติดน้ำแข็งด้วยนะฮะ แต่ว่ามันจะติดน้ำแข็งแค่ตอนอัปเกรดที่เป็นมี skill ทาน้ำแข็งนะฮะ ตอนคอน้ำแข็งมันจะไม่ติดน้ำแข็งเนาะ นี่ ก็เราตัดไปตอนที่บอสมาเลยดีกว่านะครับผมจะได้เห็นว่ามันติดน้ำแข็งด้วยเนาะ มันติดแบบแช่แข็งอะ่ะ มัน stun นะครับ แล้วเกรย์นะครับผม ใช้เงินมาทั้งหมด 3,000 3,026 บาทนะฮะ ใช่ใช่ใช่อัพ max จะใช้เงินไปทั้งหมด 3,026 บาทนะครับผม
มาแล้ว น่าจะโดนกินแล้วแหละ
โอ้โอ้
น่าจะลง
นี่นะฮะ ผมก็วางเพิ่มไปนะครับผม ถือว่าเอฟเฟกต์ก็ สวยดีนะ ผมชอบนะครับ เป็นน้ำแข็งนะ โอ้โห เฮ้ย พอมีสองตัวแล้วแบบดูดิ น้ำแข็งเท่มากเลยอะ โอ้ หล่อเท่จริง นี่นะครับผม เมื่อกี้เห็นหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นกันหรือเปล่า ว่ามันมีน้ำแข็งด้วยเนาะ แบบติด stun ด้วย ถ้าไม่ตายก็จะติด stun นะฮะ เดี๋ยวรอดูไปก่อน เดี๋ยวรอดูไปก่อน เนี่ยเมื่อกี้มันเกิดเซลวี่น่าจะเห็นกันนะนั่นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นกันเนาะ เดี๋ยว ถ้าบอสมาน่าจะเห็นชัดกว่านี้นะฮะ นี่ เนี่ยเห็นไหม นั่นแหละครับผมจิตน้ำแข็งนะครับ ตัวนั้นก็จะ stun เนาะ ถูก stun นะ ยืนอยู่นิ่งๆไปเลยเนาะ หล่อเท่จริงๆ นี่นะครับผมเนี่ยอันนี้น่าจะเห็นละ แข็งแบบแข็งนักมากนะฮะ เนี่ยมันจะ stun มันจะอยู่นิ่งๆเลยนะครับผม เห็นไหม นี่ สุดยอด โอ้โอ้โอ้รู้สึกว่าเหมือนจะเริ่มมีหลุดบ้างแล้ว ระวังเพิ่มดีกว่า เรียบร้อยแม็กกันหมดแล้ว นี่ mini boss มาแล้วนะ เห็นไหมครับ เนี่ยแข็งหน้าจะเหมือนกันนะ เอาใหม่เอาใหม่จะรอแข็งก่อน เอามันแข็ง เอามันแข็งครั้งเดียว มันแข็งครั้งเดียว มันแข็งครั้งเดียวนะ ประมาณ 2-3 วิเนาะ นี่ yeah easy easy เดี๋ยวไปดูรีวิวตัวต่อไปกันเลยครับ โอเคนะครับผม แล้วก็เข้าเกมมาแล้วนะฮะ การที่เราจะวางไอโกจิต้าได้เนี่ย คือเราต้องวางไอโกคูกับเวจิต้าก่อนนะครับผมถึงจะวางไอ โกจิต้าได้เนาะ เพราะมันจะต้องเอามาฟิวชั่นกันนะฮะ นี่คนนี้เขามีเวจิต้านะฮะ คือผมไม่มีอะ <laughs> ผมก็เลย <laughs> ขออนุญาตเขามา ขออนุญาตเล่นด้วยเนาะ เด็กไทยต้องมีมารยาทนะครับผม อะไรวะ โกจิต้าตัวนี้นะครับผมคือคล้ายๆมีฮอกเลยนะ แต่มีฮอกตีเร็วกว่าใช่ แต่คือโกจิต้าคือแบบโหดโหดโหดมากๆนะ วงกว้างมาก โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราจะวาง โกจิต้าได้แล้วเนาะ วางโกจิต้าได้แล้วนะฮะผมก็เดี๋ยวจะวางเอาไว้ แถวนี้แล้วกันเนาะนี่ก็จะเห็นภาพรวมล่างสุด epic นะฮะผมนี่วางไว้ แอนิเมชันการโจมตีนะครับก็จะเป็นเหมือนคาเมฮาเมฮาสุด อลังการงานสร้างนะฮะ ก็นะครับผม stat นะครับผม damage ก็คือ150เลยนะฮะ range 60นะครับผมคือแบบโคตรกว้างมันคือมีฮอกนั่นแหละฮะผมมีฮอกแบบดีขึ้นมาจะแย่ลง แต่มันก็พอๆกันนั่นแหละฮะ เดี๋ยวเพื่อนเขาก็จะวางเบจิต้าเหมือนกันเนาะไม่ใช่โกจิต้าเหมือนกันเนาะ นี่ฮะเขาวางเรียบร้อยฮะนี่โอ้โหสุโก้ยอะสุโก้ยนี่ หน้าต่อไปนะครับใช้ 2,750 นะครับผม ก็บวก 140 damage นะครับผม คือโกจิต้าเทียบกับมีฮอกนะฮะมีฮอกจะตี เรียกว่าอะไรตีเร็วกว่าเนาะ แต่ว่าวง AOE นี่คือแคบมากนะฮะโกจิต้านี่คือตี ช้ากว่าแต่วง AOE นี่โคตรใหญ่ นะอันนี้ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ก็ถือว่าโอเคเนาะ ดูดิ <laughs> ชิวๆเลยนี่ เดี๋ยวผมอัพบูมาก่อนเดี๋ยวไม่พอ โกจิต้าเป็นทั้งหมด3ร่างนะครับผมแพงมากโกจิต้าบอกเลย แต่ว่าเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะพอจะถูกกว่ามีฮอกมั้งผมไม่รู้เลยแต่คือ นั่นแหละมันแพงอ่ะ <laughs> โอเคนะครับผมเอาอัปเกรดร่างต่อไปแล้วนะฮะนี่ <laughs> range นะครับหรือว่าวงความกว้างเนี่ย70แล้วนะฮะ70แล้วนะคุ้มแมปแล้วนะ <laughs> โคตรกว้างเลยเนี่ยผม damage 440แล้วนะครับผม damage นี้แรงใช้ย่อยนะฮะแรงใช้ย่อยโอเคนะครับผมร่างสุดท้ายนะฮะคือใช้ 4,500 นะครับผมกดอัพไปเลย วง <laughs> นี่นะครับผมการโจมตีก็จะเป็นเหมือนแบบโปรยอะไรไม่รู้ไปนะฮะผมแต่คือเท่มากนี่ฮะเป็นเหมือนโกจิต้าร่างซุปเปอร์ไซย่านะนี่ ดูดิโคตรหล่อเท่เลย นี่ฮะคือตอนนี้คือ range คือ 80 แล้วนะครับผมคือแบบกว้างมาก ดูดิ แล้วคือ <laughs> ไอ AOE เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเกือบจะ 90 องศาแล้วนะเกือบจะ 90 องศา เอ้ยหรือมันมากกว่า 90 องศาวะ มากกว่า 90 องศาอย่างนั้นฮะ คือแบบ โอ้ my god สุโกย มากกว่า 90 องศาแล้วอะตอนนี้ใช้เงินมาทั้งหมด ตัวนี้ใช้เงินมาทั้งหมด 13,250 นะฮะ นี่เดี๋ยวผมวาง โอ้เพิ่งกดผิดอีก โคจิต้าอีกตัวนะฮะ นี่ ฟิวชั่น งอ ยังรอเท่ คือใช้เงินอย่างเยอะ หัวเรื่องเต็ม map เลย นี่วาง <laughs> อย่างฮา อย่างฮานี่ นี่นะฮะ บอส <laughs> บอส <laughs> ไม่ได้พูดเลยว่าบอสออกมาแล้ว บอสตายแล้วนะฮะ โอ้สุโกยไดสุกิจริงๆเลย damage นี่โคตรแรง เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะฮะ ก็ไอฮาคุนั่นแหละครับผม โอเค แล้วก็เข้าเกมมาแล้วนะครับผม เราจะมารีวิวฮาคุจากนารูโตะกันอีกแล้วนะฮะ เริ่มมาระวังเลย นะฮะ ฮาคุก็วงจะเล็กกว่าเกรย์นะฮะผม แต่ว่า AOE ก็ AOE โคนเหมือนกันเนาะ damage เริ่มมาก็35นะครับผม แล้วก็ตีทีละ5วิเนาะ What is this? นี่มันอะไรเนี่ย คาถาอะไรมุดเขามุดเข้าไปในกระจกอะแล้วก็ต่อยอะมันคืออะไรอะผมไม่รู้ ผมไม่เคยดูนารูโตะ นะอัปเกรดไปเลยนะครับผมก็บวก20 damage นะฮะ บวกแค่20 damage ใช่ใช่บวกแค่นั้นแหละ สุโกยแต่ว่าเอฟเฟกต์การโจมตีก็เทพเหมือนกันนะครับผม เนี่ยรอเท่จริงๆ โอ้ยโอ้ยจะหลุดแล้ว โอ้โอ้โอเคโอเคยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ เหมือนฮาคุเนี่ยโคฮาคุฮาคุผมไม่รู้จักชื่อนะเขาบอกว่าฮาคุอะเหมือนจะมีแค่3ร่างนะครับผมฮาคุ แล้วก็อัพเป็นร่างที่2นะครับผม damage ก็เป็น81นะครับแต่ว่า range ก็เท่าเดิมเนาะ วงกว้างก็เท่าเดิมนะ แล้วไอ้ cooldown ก็เท่าเดิมเช่นเดียวกันวางเอเลนไปก่อน สำหรับผมนะผมตัวนี้ใช้เงินเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้วงมันเล็กไปหน่อยอ่ะข้อเสียคือวงมันเล็กมากเลย อัปเกรดนะอุ้ยโอ้อัปเกรดร่างสุดท้ายนะครับจะตี AOE รอบวงเลยนะครับโอ้โหโอ้ โหเสียงกระจกแตก .exe มาก โอ้ my god เสียงเอฟเฟกต์ตูดมาก เสียงกระจกแตกตูดมาก โอเคน่าจะรอดแล้วแหละ ดูด โอ้ เอาจริงๆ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 นะฮะโคฮาคุหรือว่าฮาคุหรือว่าตัวอะไรก็ตามที่มันชื่อว่าตัวใหม่เนี่ยควรจะวางไว้ตรงขอบตรงนี้เนาะถึงมันจะคุ้มที่สุดอะ สำหรับผมอะนะ ขายทิ้งไป ตัวนี้ใช้เงินทั้งหมดมันเท่ากับ เกรย์เลยเนาะคือ 3,026 บาทเนาะแต่ว่า damage นี่เยอะกว่าเกรย์เหมือนกันนะครับผมเยอะกว่า 20 damage ก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะขนาดนั้นนะ ตอนนี้เราก็อยู่ wave 15แล้วนะครับผมก็ได้วาง <laughs> กระจกแตกแมน <laughs> กระจกแตกแมนวางครบ8ตัวนะฮะก็ max ทุกตัวแล้วเนาะหรือว่า1ทุกตัวเลย นะฮะก็เป็นภาพที่สวยงามดีแต่หูกำลังจะแตกนะฮะเหมือนตัวนี้จะไม่มีเอฟเฟกต์แข็งเหมือน เกรย์นะฮะเกรย์มีเอฟเฟกต์แข็งเนาะ บอสมาแล้วนะฮะบอสมาแล้ว แล้วไงฮะเลือด2,000เอาเรียบร้อยโดนกระจกแตก gaming เลือด 1,690 แล้วนะฮะ โอเคนะฮะแตกเลยนะครับตายแล้วโอ้ GG easy นะฮะผมGG easy ทีเดียว ก็นะฮะผมถ้าใครชอบ คลิปนี้ คลิปอัปเดตนะนั่นแหละถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะฮะก็ สุขสันต์วันปีใหม่ครับผม นะฮะครับบ๊ายบายครับ